สวัสดีครับ พบกับรองเอก 3 นาทีมีสาระนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับศุกร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ 65 นะครับ วันนี้จะพูดในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรทางบกนะครับ เรื่องของการใช้รถตอนกลางคืนนะครับ แล้วไฟติดข้างเดียว มีโทษปรับ 2,000 บาท บางทีนะครับหลอดไฟเนี่ยขาดไปหนึ่งดวง แล้วก็นำมาวิ่งในตอนกลางคืนนะครับก่อให้เกิดอันตรายและก็ผิดกฎหมายยังไงนะครับคือไฟรถที่ติดอยู่ข้างเดียวเนี่ยนะครับเมื่อนำมาวิ่งเนี่ยคนอื่นที่วิ่งสวนมาเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็จะเกิดให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ดังนั้นนะครับกฎหมายก็เลยกำหนดให้รถยนต์เนี่ยครับต้องมีโคมไฟ ข้างหน้าประเภทไฟพุ่งไกลนะครับ แล้วก็พุ่งต่ำข้างละหนึ่งดวง กรณีที่ใช้งานไม่ได้ กฎหมายถือว่าไม่มีนะครับ ซึ่งตามพระราชบัญญัติรถยนต์เนี่ยพศ 2522 เนี่ยมาตรา 12 บัญญัติไว้ว่ารถใดที่จดทะเบียนแล้วหากภายหลังนะครับรถนั้นมีส่วนควบหรืออุปกรณ์สำหรับรถไม่ครบถ้วนถูกต้องนะครับที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงเนี่ยหรือเพิ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไป จนอาจก่อให้เกิดอันตรายนะครับแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่นนะครับห้ามมิให้ผู้นั้นใช้รถจนกว่าจะได้จัดให้ครบถ้วนถูกต้องหรือเอานั้นออกไปนะครับ ลักษณะไฟที่ถูกต้องคือไฟที่ส่องสว่างจะต้องมีสีขาวหรือสีเหลืองเท่านั้นนะครับและจะต้องมีกำลังไฟไม่เกิน 50 วัตต์ หากผู้ใดฝ่าฝืนนะครับจะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท นี่คือสาระของพรบรถยนต์ 2522 มาตรา 12 กับผมรองเอกรองปลัด ขอบคุณสวัสดีครับ